สวัสดีค่ะพบกับการทำนายไพ่ยิปซีประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 กับอาจารย์ปุ๊กกี้ทางช่อง YouTube ปุ๊กกี้ พยากรณ์ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาถึง 13 มิถุนายนนะหรือท่านใดนะคะที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีพฤษภก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่การทำนายก็ต้องขอเรียนแจ้งนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ <laughs> ต้องขอเรียนแจ้งก่อนนะคะว่าการทำนายเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ เป็นการทำนายเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพและสิ่งที่ต้องเตือนหรือสิ่งที่ต้องระวังบ้างนะคะ ถ้ามีนะแล้วก็การทำนายในครั้งนี้มันเป็นการทำนายที่เป็นภาพรวมนะไม่ได้เป็นการดูดวงส่วนตัวของใครนะคะ ดังนั้นผลการทำนายอาจจะมีความตรงหรือไม่ตรงนะหรืออาจจะสลับสับเปลี่ยนตามหน้าไพ่ได้ด้วยนะคะ ดังนั้นขอให้ทุกๆท่านใช้วิจารณญาณแล้วก็เลือกรับนะแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่เป็นพลังงานทางด้านบวกนะคะนำไปเป็นข้อคิดข้อปฏิบัติข้อพึงระวังในการใช้ชีวิตกันค่ะ สิ่งไหนที่ไม่ดีก็สามารถปล่อยผ่านได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะดูดวงนะคะส่วนตัวสามารถติดต่อมาได้ค่ะทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างคลิปนะคะ จะเป็น Facebook หรือ LINE แอดอาจารย์ก็ได้นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจนะการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะหรือคอมเมนต์นะสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมใหม่ๆนะอย่าลืมหลังจบคลิปแล้วช่วยกันกดให้กำลังใจกันด้วยค่ะ ตอนนี้เราไปดูกันดีกว่าค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภนะในช่วงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรไปชมค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะสำหรับชาวพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงเดือนนี้นะคะ ต้องใช้คำว่าอะไรดี ต้องใช้คำว่าพฤษภทนได้ นะคะ ไม่ใช่สีทนได้นะพฤษภทนได้นะคะ เพราะว่าช่วงเดือนนี้นะคะ ชาวพฤษภอาจจะต้องนะมีความอดทนนะต่อสู้หรือว่ารับภาระนะหรือภาระค่อนข้างเยอะนะหรืองานค่อนข้างเยอะก็ได้นะคะ ตรงนี้มากสักนิดหนึ่งนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่อย่างที่บอกไปพฤษภทนได้พฤษภทำได้นะฉะนั้นคุณก็จะต้องผ่านตรงจุดนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ ทีนี้มาดูประเด็นแรกกันดีกว่านะคะประเด็นของคนที่ทำงานประจำกันก่อนนะคะ คนทำงานประจำที่มีงานทำอยู่แล้วนะช่วงนี้ก็อย่างที่บอกไปอะค่ะงานเยอะมากนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับว่างานของตัวคุณเองด้วยยังไม่พอนะคะอาจจะต้องได้รับภาระเพิ่มนะคะได้รับความไว้วางใจเพิ่มเติมจากเจ้านายนะคะหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะที่มอบหมายงานที่มันแบบมันเป็นอะไรที่แบบโอ้โปรเจกต์ยักษ์โปรเจกต์ใหญ่มากนะอภิอัครมหาโปรเจกต์นะต้องใช้คำนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งมันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณกดดันนะแล้วคุณก็แอบเหมือนหวั่นๆอยู่เหมือนกันว่าฉันจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยฉันจะแบบรอดไหมนะจะไปรอดไหมนะก็ต้องบอกเลยว่าต้องรอดนะคุณต้องทำรอดเพราะว่าคุณแล้วก็มันก็ต้องรอดนะคะเพราะว่าคุณทำได้นะฉะนั้นคุณอย่ากลัวนะคะแล้วก็อย่าประมาทแล้วก็เหมือนกับจุดตรงนี้นะคะมันเป็นสิ่งที่เข้ามาท้าทายนะคะใน ในชีวิตคุณอีกจุดหนึ่งก็ได้นะที่มันอาจจะทำให้มันมีผลนะคะกับเขาเรียกอะไรอนาคตนะทางการงานของคุณได้เลยนะคะเพราะว่าโปรเจกต์ตรงนี้มันจะเป็นตัวชี้วัดคุณภาพหรือว่าศักยภาพในตัวของคุณเอง ซึ่งทางผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเขาก็กำลังมองอยู่นะคะว่าเขาจะให้ความไว้วางใจหรือว่าจะมอบตำแหน่งหน้าที่การงานที่สำคัญสำคัญเลเวลถัดขึ้นมาเนี่ยนะคะกับคุณดีหรือเปล่านะคะฉะนั้นเนี่ยโอกาสในการที่คุณจะโชว์ skill นะหรือเขาเรียกว่าศักยภาพเนาะของคุณตรงนี้ให้ผู้ใหญ่เห็นเนี่ยตอนนี้มันมาแล้วนะจงรับไว้แล้วก็จงอย่าปฏิเสธนะคะแล้วก็ทำไปเพราะว่าโอกาสที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีความก้าวหน้านะในเรื่องของกิจการงานของคุณเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันอยู่แค่ปลายจมูก นะฉะนั้นเนี่ยอยู่แค่ปลายจมูกเพียงแค่ว่าจะสูดเข้าไปหรือเปล่า <laughs> นี่งานหรืออะไรใช่ไหมนะจริงๆนะคะมันอยู่แค่ปลายจมูกจริงๆซึ่งตรงนี้คุณแค่ grab ไว้แค่นี้นะคะมันก็จะได้แล้วนะแล้วก็มีโอกาสนะคะที่คุณจะได้รับแต่งตั้งได้รับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างแน่นอนนะคะแต่แอบหนักใจแหละเนาะอาจจะมีความรู้สึกเครียดวิตกกังวลบ้างอย่างที่บอกไปนะคะแต่ว่าถึงอย่างไรก็แล้วแต่ทำไปเถอะนะ you can do it นะคะถึงยังไงยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็จะไม่ปล่อยนะไม่ปล่อยคุณให้คุณต้องไปแบบเผชิญนะกับ อุปสรรคหรือว่าอะไรต่างๆนานาด้วยตัวเองคนเดียวหรอกเพราะว่าในช่วงเดือนนี้คุณมี backup ดีนะคุณมีผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายเนี่ยที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือค่อนข้างดีใครที่จะสอบนะอาจจะมีเกณฑ์การก็ได้นะคะชาวพฤษภและลัคนาพฤษภบางท่านที่กำลังจะไปสอบนะสอบแข่งขันสอบชิงทุนหรือจะเป็นลักษณะของการแข่งขันอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะในชีวิตเนี่ยที่มีคู่แข่งเยอะๆเนี่ยก็บอกได้เลยว่าจะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับชัยชนะนะคะได้รับ สิ่งที่ความสำเร็จแหละนะตรงนี้มากๆเลยนะคะด้วยตัวคุณเองด้วยหนึ่งแหละด้วยตัวของ backup หรือว่าด้วยตัวของผู้หลักผู้ใหญ่นะที่ช่วยเหลือคอยให้ความช่วยเหลือคุณอยู่เนี่ยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะฉะนั้นบอกได้เลยว่า position ของคุณเนี่ยมีโอกาสก้าวหน้าได้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะหรือบางท่านนะคะในช่วงนี้ก็ถ้าใครทำเกี่ยวกับเรื่องของ import export นะหรือเรื่องของการติดต่อต่างประเทศนะช่วงนี้มันเหมือนกับตัวคุณต้องทำงานที่มันเพิ่มมากขึ้นนะมีงานมีออเดอร์หรือมีการที่คุณจะต้องติดต่อนะกับต่างชาติต่างภาษาเนี่ยค่อนข้างเยอะฉะนั้นตัวคุณก็อาจจะมีเกณฑ์การที่คุณจะได้เดินทางด้วยนะคะอาจจะต้องเดินทางด้วยอย่างฉับพลันเลยได้อย่างแบบไม่คาดไม่ทันตั้งตัวนะเขาเรียกว่าอย่างนั้นนะอาจจะต้องเดินทางอย่างกระทันหัน นะไปติดต่อหรือว่าไปเจรจานะในเรื่องของ การได้งานการดีลงานมานะหรืออาจจะอยู่ในประเทศเราก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่เราจะต้องไปเป็นตัวแทนนะ representative หรือว่าอะไรที่เป็นหน้าที่ที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณประหม่านะแต่คุณก็ทำได้นะตรงนี้เป็นเกณฑ์ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่มีงานนะที่ยังแบบเตะฝุ่นอยู่ยังไม่รู้ว่าจะได้งานหรือเปล่านะเขาบอกว่าคุณจะได้งานนะแต่คุณจะต้องขยันแล้วคุณก็จะต้องอดทนด้วยนะคะอดทนในสิ่งที่ว่าถ้าสมมติคุณยังหางานไม่ได้ คุณก็จะต้องมีความขยันเป็นหลาย ๆ เท่าเลยนะในการที่คุณจะไปสมัครงานนะคะหรือส่งเรซูเม่ไปหรือส่งโปรไฟล์ของคุณไป ตรงนี้แล้วคุณก็จะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้งานนะคะ ก็อาจจะรอไม่นานนะสัก 2 สัปดาห์หรือประมาณ 3 สัปดาห์นะก็อาจจะมีเกณฑ์การเรียกเข้าไปสัมภาษณ์เข้าไป พูดคุยนะหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ได้รับการเซ็นอนุมัติจดในเรื่องของการที่จะ เหมือนเขาเรียกเซ็นสัญญานะในเรื่องของการทำงานนะ paperwork เอกสารสัญญาต่างๆเนี่ยช่วงนี้อาจจะต้องเตรียมพร้อมสักนิดหนึ่งนะคะ ทีนี้มาดูในประเด็นของคนที่ทำธุรกิจด้วยนะก็เช่นเดียวกัน มีเกณฑ์นะที่คุณจะต้องเหนื่อยมากๆเลยในช่วงเดือนนี้ แต่เหนื่อยแล้วสำเร็จเหนื่อยเพื่อตัวเองนะคะเหนื่อยเพื่อลูกทีมเหนื่อยเพื่อลูกน้องนะบางท่านทำธุรกิจเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้คำนึงถึงตัวคุณเองว่าคุณจะอยู่รอดได้โดยตัวคุณเองคนเดียวหรือเปล่านะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าที่ทำเนี่ยนะคะเพื่อที่จะต้องการให้ลูกน้องนะมีรายได้นะมีอาชีพนะไม่ทิ้งกันนะคือเราอยู่ด้วยกันมานานแล้วก็ยังไงเราก็ไม่ทิ้งกันนะคือตรงนี้คือเหมือนกับว่าคุณมีลักษณะของการที่แบกรับภาระหน้าที่ค่อนข้างเยอะนะคะแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ธุรกิจการ ค้าขายของคุณเนี่ยในช่วงเดือนนี้ก็จะมีเกณฑ์การที่จะดีขึ้นจนถึงระดับที่ว่าน่าพอใจมากๆเลยนะคะแต่วงเล็บไปนิดนึงนะคะวงเล็บว่าคุณจะต้องเหนื่อยนะเหนื่อยแล้วถึกมากๆเลยในช่วงเดือนนี้นะคะเหนื่อยยังไงนะภาระมากขึ้นยอดขายดีขึ้นนะดีขึ้นจนกระทั่งที่ว่าคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์มองการไกลละนะมองการไกลในเรื่องของการที่คุณจะขยายนะขยายร้านก็ได้นะบางท่านอาจจะโอ้ตอนนี้เปิดตอนแรกเปิดร้านเล็กๆนะไม่ได้อะไรมากมายนะแต่ตอนนี้มันเริ่มที่จะต้องขยายใหญ่ขึ้นนะบางท่านมีเกณฑ์การขยายร้านทำร้านเพิ่มนะซื้อพื้นที่หรือเช่าพื้นที่เพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะให้พอกับการรองรับนะลูกค้านะหรือบางท่านอาจจะต้องเช่าโกดังเพิ่มนะสร้างโกดังเพิ่มเพื่อที่จะ ผลิตสินค้านะให้เพียงพอความต้องการของตลาด ตรงนี้ก็เป็นลักษณะแบบนี้คือธุรกิจการค้าขายมีการขยายนะบางท่านอาจจะขยายสาขาเพิ่มด้วยซ้ำนะคะแล้วก็มีลูกน้องลูกทีมที่ค่อนข้างดีนะช่วงเดือนนี้นะแต่คุณก็จะต้องเป็น head นะเป็น leader ในการที่คุณจะต้องนำพาทุกๆคนเนี่ยให้ไปสู่เป้าหมายนะคะซึ่งค่อนข้างดีมากเลยนะสำหรับเดือนนี้นะคะฉะนั้นขอให้คุณตั้งรับแล้วก็เตรียมพร้อมไว้ให้ดี นะคะพร้อมรับทรัพย์นะคะทีนี้มาดูในเรื่องของการรับทรัพย์เลยดีกว่านะรับทรัพย์ก็คือในเรื่องของการเงินการเงินช่วงนี้หมุนเงินนะคะทุกๆสถานะเลยไม่ว่าจะเป็นคนทำงานประจำนะหรือทำธุรกิจค้าขายเนี่ยช่วงนี้หมุนเงินมากๆเลยแต่เงินกระแสเงินที่เข้ามาเนี่ยนะคะมันเข้ามาเยอะมากนะมันเข้ามาแบบไม่ขาดสายนะเหมือนกับเปรียบกับสายน้ำที่เข้ามาตลอดแต่มันเป็นลักษณะของเงินหมุนนะคะเพราะว่ามันอาจจะต้องหมุนซ้ายจ่ายขวาเนาะอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นนะคะใครที่มีเกณฑ์การขยายร้านเพิ่มเติมก็อาจจะต้องเนี่ยมีการลงทุนเพิ่มเติมนะคะนำเงินมาหมุนมาลงทุนเพิ่มนะคะซึ่งตรงนี้ความโฟลว์ในเรื่องของกระแสเงินของคุณเนี่ยมันดีขึ้นนะคะมันโอเคมากขึ้นนะแต่ว่าตัวเงินที่จับเป็นก้อนเลยที่แบบที่อยู่กับเราเลยเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้แบบ อยู่นานหน่อยก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะตรงนี้มันอาจจะไม่ได้แบบอยู่ขังเงินไว้ยาวๆนะคะอาจจะเป็นลักษณะของเงินหมุนซึ่งมันก็จะมีความโฟลว์อย่างนี้ไปสักระยะหนึ่งนะแต่โฟลว์ก็ยังดีกว่าเงินนิ่งๆนะ <laughs> นะดีกว่าเงินไม่หมุนไม่กระดิกเข้าเลยแต่มีแต่กระดิกออกอะไรเงี้ยนะนะคะตรงนี้การเงินค่อนข้างดีนะคะแล้วก็เร็วๆนี้อาจจะมีเกณฑ์การที่คุณจะต้องไปทำสัญญาเนาะอย่างที่อาจารย์บอกไปใครที่ทำธุรกิจก็อาจจะมีเกณฑ์การทำสัญญาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการดีลงานดีลธุรกิจการค้ากันนะทำงานประจำก็เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าจะมีเกณฑ์ในการที่คุณจะได้นะทำสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของ เหมือนกับซื้อบ้านนะคะหรือทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินการเดิน statement การขอ statement นะจะกู้ซื้อบ้านละจะกู้ซื้อรถละมีเกณฑ์ที่คุณจะได้บ้านใหม่รถใหม่นะหรือรถป้ายแดงก็ได้นะคะบ้านใหม่ลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็การกู้ยืมหรือว่าการขอตรงนี้เนี่ยก็จะมีเกณฑ์การที่ดีนะคะผ่านแน่นอนนะอาจจะมีประเด็นสักนิดหนึ่งนะคะที่อาจจะต้องดูกันสักนิดหนึ่งนะในเรื่องของคดีความนะคะคดีความฟ้องร้องนะยังมีไหมนะคะช่วงที่ผ่านมานะคะถ้าชาวพฤษภหรือขนาดพฤษภที่ผ่านมามีอยู่เนี่ยนะคะช่วงนี้นะมันก็อาจจะเป็นการที่เราอาจจะวิ่งเต้นติดต่อนะเขาฟ้องเราหรือเราฟ้องเขาก็ได้นะคะตรงนี้มันอาจจะมีเกณฑ์การที่เรากำลังดำเนินการอยู่นะคะแล้วก็ผลออกมาจะอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะคะหรือถ้าเกิดยังไม่มีนะถ้ายังไม่มีเรื่องของคดีความฟ้องร้องเลยเนี่ยก็อาจจะต้องดูนิดหนึ่งนะคะหรือว่าต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของการฉ้อโกงนะเรื่องของการโดนหลอกโดนโกงนะคะ แล้วก็กรณีพิพาทนะวิวาทะก็ได้นะบางทีการใช้สื่อโซเชียลนะในสมัยนี้เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของการที่ไปคอมเมนต์ที่ไม่สุภาพหรือว่าอะไรเงี้ยคือตรงนี้มันอาจจะเกิดขึ้นทั้งเขาและคุณก็ได้นะคะบางทีคุณอาจจะไปคอมเมนต์เขาก็ได้หรือว่าเขาอาจจะมาคอมเมนต์คุณก็ได้คือตรงนี้มันก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะในการใช้สื่อโซเชียลตรงนี้เกิดขึ้นด้วยนะฉะนั้นก็ต้องเตือนไว้นิดนึงนะถ้าเกิดว่ามีเกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็จะนะมีเกณฑ์การที่จะประนีประนอมนะคะได้ไพ่สีไม้เท้าขึ้นมามีการประนีประนอมนะคุณอาจจะต้องเสียเงินหรืออาจจะได้เงินก็ได้นะจากเรื่องของการที่ เกิดการกรณีวิวาทนะหรือว่าผิดใจนะในจุดนี้เกิดขึ้นนะคะถ้าเกิดยังไม่มีเนี่ยก็อาจจะดูเป็นอีกประเด็นหนึ่งก็ได้นะอาจจะเป็นลักษณะของการที่คุณอาจจะต้องทำเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญานะคะตรงเนี้ยก็อาจจะต้องดูรายละเอียดให้ดีนิดหนึ่งนะคะทีนี้มาดูในเรื่องของความรักกันบ้างดีกว่านะคะความรักสำหรับคนที่มีคู่กันก่อนนะคนมีคู่ครองนะช่วงเดือนนี้นะคะรู้สึกว่ามีความลันลามากขึ้นในชีวิตนะมีการชวนกันไปเที่ยวนะอาจจะมีเกณฑ์การที่เราจะพากันไปเที่ยวไปพักผ่อนตากอากาศนะไปenjoy กับชีวิตบ้างนะมีความลันลามากขึ้นแล้วก็ความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยนะคะมีความหวานชื่นนะคะแล้วก็มีความ happy นะถ้าใครที่ยังไม่มีน้องๆเนี่ยนะคะอาจจะมีเกณฑ์การที่จะได้รับข่าวดีก็ได้นะคะหรือมีการ plan ไว้นะที่จะมีน้องก็ได้นะคะในช่วงเดือนนี้นะแล้วก็ความรักดีนะคะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะโรแมนติกกันบ้างไปพักผ่อนหย่อนใจกันบ้างนะคะมันเหมือนกับว่าที่เมื่อกี้ขอย้อนไปนิดหนึ่งนะว่าเรื่องของการทำธุรกรรมบ้านรถนะหรืออาจจะมีเกณฑ์การที่คุณจะ เดาซื้อบ้านซื้อรถเนี่ยตรงนี้มันอาจจะเป็นการซื้อร่วมก็ได้นะคุณกับคู่ครองหรือแฟนคุณอาจจะซื้อร่วมกันนะคะมีเกณฑ์การที่จะได้ของใหญ่นะได้ของชิ้นใหญ่ร่วมกันก็ได้นะคะความรักดีนะที่อาจารย์บอกไปนะคะช่วงนี้ความรักของชาวพฤษภเนี่ยค่อนข้าง happy นะคะสำหรับคนที่มีคู่ครองแล้วนะสำหรับ status โสดหรือว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่นะคะเขาบอกว่าฮัลโหลฉันอยู่ตรงนี้นะหันมามองฉันหน่อยนะคะคืออย่าไปอยู่กับงานอย่าไปอยู่กับธุรกิจหรืออะไรที่มันแบบว่า ตรงนั้นมากเกินไปนะคะหันมามองความรักบ้างหันมามองในสิ่งที่คนที่เขากำลังรอคุณอยู่บ้างนะคะถ้ามีเข้ามานะคะบอกได้เลยว่าคนคนนี้แหละกำลังจะเป็นว่าที่แฟนของคุณ นะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้แฟนนะคะหรือว่าได้เปิดตัวคบกันนะบางคนคุยกันอยู่แล้วเนี่ยแหละแต่ยังไม่ได้แบบว่า ซีเรียสจริงจังยังไม่ได้เป็นทางการตรงนี้จะมีเกณฑ์การที่ว่าคุณจะได้แฟนเป็นทางการนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาบอกว่าชาวพฤษภและลัคนาพฤษภในช่วงเดือนนี้เหมือนกับไม่ค่อยโฟกัสนะคะไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องของ ความรักสักเท่าไหร่มีแหละก็แชทไปคุยไปบางวันคุยบางบางวันไม่คุยบางเพราะว่าอะไรฉันงานเยอะฉันยุ่งฉะนั้นตรงนี้เขาบอกว่ามีคนรอคุณอยู่นะคะฉะนั้นอย่าให้รอนานนะนะรอนานอาจจะต้องรออีกรอบหนึ่งเลย <laughs> ต้องรออีกรอบหนึ่งนานไปนะนะฉะนั้นคนที่โสดหรือคนกำลังคุยนะมีเกณฑ์ได้แฟนมีคนที่เข้ามานะพูดคุยแต่อยู่ที่ตัวคุณละนะว่าคุณจะเปิดรับเขาหรือเปล่านะตรงนี้นะคะลองเปิดใจดูแล้วกันนะคะจะได้คนที่ดีคนที่หน้าตาดีพูดจาดีนะการงานดีด้วยนี่ perfect สักขนาดนี้ทำไมไม่เปิดรับล่ะคะใช่ไหม อันนี้คือความรักนะส่วนสิ่งที่ต้องเตือนนี่มีอะไรบ้างนะจริงๆแล้วสิ่งที่ต้องเตือนเนี่ยช่วงนี้จะไม่พูดก็ไม่ได้เลยนะได้ไพ่ The High Priestess เข้ามานะคะเขาบอกว่า เดินทางนะบางทีบางท่านนะอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางทางน้ำนะต้องระวังนะตอนนี้น้ำท่วมใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องระวังเรื่องของการเดินทางทางน้ำนิดนึงนะไปที่ไหนที่มีน้ำท่วมเนี่ยเราอาจจะระมัดระวังนะหรือหลีกเลี่ยงบ้างนะหรืออาจจะบ้านเรานี่แหละนะระวังเรื่องของการที่น้ำท่วมหรือมีปัญหาน้ำรั่วน้ำซึมนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับน้ำนะคะถ้าเกิดจะซื้อบ้านใหม่หรือรีโนเวทบ้านนะคะก็อาจจะต้องดูในเรื่องของ ระบบท่อระบบน้ำท่วมระบบน้ำรั่วด้วยเช่นเดียวกันนะคะถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ถ้าอยากใส่มูนะนิดนึงตอนนี้ก็อาจจะไหว้เจ้าแม่กวนอิมก็ได้นะหรือไหว้เจ้าแม่ทับทิมก็ได้นะหรือพระแม่คงคานะจะดีที่สุดนะคะทีนี้นะคะขอดูบทสรุปใบหนึ่งนะของเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง The Hermit ก็มานี่แหละค่ะก็ใครสายมูอยากมูอะไรมูเลยนะคะอย่างที่อาจารย์บอกไปก็ได้เจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่ทับทิมเจ้าแม่คงคานะคะหรือถ้าเกิดว่าใครที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวอยู่แล้วนะคะก็สามารถที่จะมูได้ช่วงนี้เขาบอกว่าพักกายพักใจนะอย่าเหนื่อยมากเกินไปเหนื่อยนักก็พักหน่อยนะแล้วสู้กันต่อเพราะว่าดวงก็ยังคงดีอยู่นะคะแล้วก็เหมือนกับบางทีคุณอาจจะต้องใช้ความอดทนไปบ้างนะหรือว่าความเหนื่อยในการที่จะต้องมีอุปสรรคบ้างอะไรบ้างแต่ว่าถึงยังไงก็แล้วแต่ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงเดือนนี้ก็ยังเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดีสำหรับคุณอยู่ดีนะคะยังไงก็อันนี้คือภาพรวมนะของชาวพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงเดือนนี้ค่ะยังไงวันนี้อาจารย์ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะอย่าลืมหลังจบคลิปแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ติดตามกันด้วยค่ะลาไปก่อนแล้วค่ะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ